เขาบอกว่าคนนะครับจะเปลี่ยนความคิดได้ก็ต่อเมื่อฟังคนที่มีเหตุผลดีกว่าเท่านั้น คนจะเปลี่ยนความคิดได้ก็ต่อเมื่อฟังคนที่เขามีเหตุผลดีกว่าเท่านั้น วันนี้ผมมาแท็กซี่ครับโบกกับน้องอีฟนะครับตั้งแต่ลาดพร้าว ไปไปมาๆเราก็นั่งคุยกันในรถสุขุมวิท 81 ไปทางไหนวะเขาบอกว่าอีฟว่าขึ้นไปเลียบทางด่วนเนี่ยพอเลียบทางด่วนแล้วเลี้ยวขวาลงเลยนะลงเลยแยกหน้าปุ๊บเลี้ยวขวา100 เมตรเห็นน้องกิฟบอกว่าอะไรไม่เกิน100 เมตรมองเห็น powerline เลย ผมก็เถียงไม่ใช่ มันต้องไปอีกทางนึงแล้วเลี้ยวซ้าย เถียงกันไปเถียงกันมาเชื่อไหมครับผมก็ไม่เคยมาเขาก็ไม่เคยมาเถียงกันด้วยความโง่อยู่บนรถ มันจะมีคำตอบที่ถูกไหมครับ สุดท้ายหลงทางครับเสียเวลาอย่างนี้ดีกว่าตัดสินใจเลี้ยวข้างปั๊มแถวๆนี้แหละนะครับแล้วเข้าไปถามเด็กปั๊มเลยน้องๆสุขุมวิท 81 อยู่ทางไหนเขาบอกพี่นั่นไงข้างหน้าอยู่เทิร์นแล้วเลี้ยวขวา คำถามครับถ้าเป็นพี่พี่จะ เชื่อคนที่เถียงกันอยู่หรือจะเชื่อเด็กปั๊มดีครับ ทำไมอ่ะ เพราะเขาเป็นคนในพื้นที่โอ้ปรบมือดังๆคนที่เริ่มเข้าใจครับ เพราะเขาน่าจะมีเหตุผลดีกว่าคนที่เราเถียงอยู่ใช่หรือไม่ใช่